คนรักของเรานั้นเขาจบกับมือที่สามแล้วหรือยัง โดยพื้นฐานของผู้ชาย ฟังดีๆนะครับ ผู้ชายเอง จะเป็นเพศที่โฟกัสครับ โฟกัสไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นหลัก เขาจะไม่ทำหลายอย่างพร้อมกันเขาจะไม่เป็น multitask จะเป็นมนุษย์ที่โฟกัสเป็นหลักเพราะว่าด้วยทุกอย่างที่ธรรมชาติสร้างผู้ชายมาหล่อหลอมให้พวกเรา โฟกัสเป็นเรื่องๆไปสมองของผู้ชายจะเป็นเซลล์แบบเป็นเหมือนกับบางคนเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนคอนโดอ่ะเป็นบล็อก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 เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์เราจึงสังเกตเห็นว่าเวลาผู้ชายมีปัญหาไหนก็ตามเขาก็จึงมักจะพยายามแยกเรื่องปัญหานั้นกับเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไรก็ตาม เขามักจะนะผมแค่ว่าเขามักจะส่วนใหญ่แล้วกันในขณะที่ผู้หญิงนะสมองจะเหมือนไฮเวย์ไฮเวย์คือเปิดกว้างเออคุณสามารถทำอะไรหลายอย่างได้พร้อมกัน หลายอย่างเลยจริงๆแต่ประเด็นปัญหาอยู่ที่ว่าไอ้หลายอย่างพร้อมกันเวลาที่คุณมีเรื่องอะไรไม่สบายใจแค่เรื่องเดียวปุ๊บ สังเกตไหมครับ ว่าเรื่องนั้นจะติดตัวคุณไปตลอดทั้งวันเลยมันไม่ง่ายเลยอะที่คุณจะรับมือกับเหตุการณ์เนี้ยถ้าคุณอารมณ์เสียเรื่องใดเรื่องหนึ่งวันนั้นทั้งวันเป็นวันที่แย่ของคุณใช่ไหมครับคุณผู้หญิงครับ เมื่อผู้ชาย เขามีใคร มีคนอื่นที่ไม่ใช่คุณ โฟกัสเขา ก็จะไม่ใช่คุณ ดังนั้นแล้วในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีใครหรือเขาจบกับไอ้มือที่สามไปแล้วนั้นเขาจะกลับมาโฟกัสแค่คุณ โฟกัสยังไงเออถ้าผมพูดให้ลึกหน่อย ผู้ชายเวลาที่มีคนอื่น เขาจะ อยากจะมอบเวลาและความสุขนั้นให้คนอื่นที่ไม่ใช่เรา กับผู้หญิงคนใหม่กับมือที่สามอะไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเช็คว่าเขาจบแล้วจริงๆ คุณเช็คได้เวลาที่อยู่ด้วยกันกับเขา และเขา อยากจะใช้เวลา โรแมนติกกับคุณครับ อืมไม่ใช่แค่ เวลาธรรมดานะเวลาโรแมนติกกับคุณครับ เพราะ ความโรแมนติกนั้นผู้ชายโฟกัส เป็นแค่ทีละคน ไม่ค่อยจะโรแมนติกแบบพร้อมกันคนนี้โรแมนติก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  มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะถ้าผู้ชายโรแมนติกกระจายขนาดเนี้ยมันก็ไม่มีโฟกัสไง นึกออกไหมเพราะ เพราะผู้ชายเป็นเพศที่โฟกัส แล้วคุณก็จะจับสัญญาณได้เองว่า เขาไม่ใส่ใจคุณอย่างที่มันควรจะเป็น แต่เมื่อเขาตัดทางเลือกของเขาออกไปไอ้มือที่สามออกไปปุ๊บหลังจากที่เคลียร์คุณแล้ว เขาจะโฟกัสในการสร้างความโรแมนติกกับคุณครับ